บะหมี่กึ่งต้มยำหม้อไฟมากันแล้วค่ะ วันนี้ครอบครัวอยู่บ้านกันแทบทุกคน วันเงินเดือนออกเลยเล่นใหญ่จัดเต็มซะหน่อยค่ะ มาทั้งทะเลกุ้งหมึกปู หมูเด้งเต็มๆเลยค่ะ ใครอยากทำตามเตรียมจดสูตรเลยนะคะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกค่ะ นำปูม้า กุ้งแม่น้ำ หมึก นึ่งได้เลยค่ะ นึ่งทิ้งไว้ สิบ นาที เปิดฝายกลงนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำร้อนค่ะ ใส่ตะไคร้ ข่า และนี่เลยค่ะ เคล็ดลับความง่ายของเราเครื่องต้มยำตราแม่พลอย ที่ถึงเครื่องหอมถึงเครื่องแกงไทยแท้เลย ปรุงรสหน่อยด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย มะนาว หมูเด้งตักใส่ลงไปเลยค่ะ โรยใบมะกรูดหน่อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และเพิ่มความหอมมันกับกะทิชาวเกาะค่ะ อันนี้แหละลืมไม่ได้เลย เทใส่ลงไป และคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วตกแต่งหน้าตากันหน่อย วางปูม้า กุ้งแม่น้ำ หมึก มะนาวหน่อย ไข่แดง ผักชีฝรั่งนิด แค่นี้ก็เสิร์ฟได้แล้วล่ะค่ะ สำหรับเมนูบะหมี่กึ่งต้มยำหม้อไฟ รับประกันเครื่องแน่นๆจัดเต็มเลยล่ะค่ะ แถมวันนี้เคล็ดลับความสะดวกสบายของเจเนี่ยมีสองอย่างเลยนะคะ ทั้งกะทิชาวเกาะที่ยังคงคู่ครัว หอมมันลงตัวสุดๆ แถมยังจะมีเครื่องแกงต้มยำตราแม่พลอยอีก ไม่ต้องโขลกให้ยุ่งยาก รับรองว่าถ้าเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็ต้องเด็ดแน่นอนละค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ